ใครแถวสองแถวเลยค่ะ
โอ้โห โอ้ย
กรี๊ด
ตกหลุมรักอะตกหลุมรักโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นี่หนุ่มน้อยมาอยู่ในบ้านของเรา
แขกรับเชิญของเราในวันนี้
ถูกต้อง
แนะนำตัวเองก่อนเลยครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายผ่านฟ้าปาวิชัยครับ ชื่อเล่นชื่อจุงครับ
น้องจุง
น้องจุ
ครับ
น้องจุง
ง
น้องจุงน่ารักจัง โอ
อย่าไปอยู่ใกล้ๆป้า
้
หลายคนละ
ขอขอขอ
หลายคนละ
ขอเป็นลูกได้ไหมเนี่ยหุย
เอออายุกี่ขวบ
ตกหลุมรักเลยอ่ะโอ้
สิบสามครับผม
สิบสามเด็กชายจุงในวัยสิบสามขวบ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เพลงที่คุณเล่นเป็นเพลงแนวไหนครับ
เพลงบลูครับ
เรียกว่าเป็นแบบบลู
ครับผม
อืม
ไม่ค่อยเคยเห็นนะพี่อิน
อุ้ยจริงๆเนี่ย
เด็กๆที่เล่นแนวนี้
เนาะ คือสำหรับคนไทยเองเพลงบลูก็หาฟังได้ยากเลยเนาะ
จริงๆจริงๆ
แล้วเยาวชนเด็กอายุสิบสามแบบนี้มาเล่นเพลงบลูแล้วก็เล่นได้ชัดแล้วดูจังหวะเขาเล่นนะมีเสน่ห์มาก
สุดยอดคุณเริ่มเล่นกีตาร์ตอนกี่ขวบครับจุง
เนาะเออ
สี่ขวบครับ
สี่ขวบ
สี่ขวบ
ครับ
คุณพูดได้หรือยังตอนนั้นอะ
พูดได้แล้วครับ
พูดได้แล้ว
เออ
แล้วทำไมไปไงมาไงคุณไปเจอกีตาร์ของใครหรือว่าสี่ขวบพี่ดาวยังเล่นแบบหยิบอมของเล่นเข้าปากเลย
พี่ดาวอย่าเทียบพัฒนาการพี่ดาวกับน้อง
แปดขวบยังแบบว่า ไม่ได้เลยอ่ะคุณสี่ขวบคุณไป
นี่ สี่ขวบนี่คือเป็นกีตาร์พลาสติกกีตาร์ไม้เล็กๆหรือยังไงเออ
ไปเจอที่ไหนเออ
กีตาร์ไฟฟ้าตัวเล็ก
ยังไง เดี๋ยวก่อนสี่ขวบเป็นกีตาร์ไฟฟ้าตัวเล็กเหรอ
ของใครของใครของใคร
โอ้ย
เออของเป็นรุ่นพาราเมาเอกครับ
คือที่บ้านมีอยู่แล้ว
ไปซื้อครับ
ไปซื้อ
อ้าวงั้นแสดงว่าก่อนที่หนูจะเล่นลงมือเล่นสี่ขวบเนี่ยแสดงว่าก่อนหน้านั้นหนูต้องค้นพบความชอบของตัวเองแล้วว่าตัวเองชอบเล่นกีตาร์
พระ มีแววไหมเออ
ครับพ่อบังคับครับ
นั่นไงชอบ
<laughs> เราชอบก็ตรงนี้แหละ
คือจริงๆแล้วคุณพ่อก็เรียกว่าส่งเสริมถูกไหม
มีมีการซึมซับ
ครับผม
เออ
อะไรมาจากคุณพ่อไหมคุณพ่อเล่นหรือว่ายังไง
ก็เมื่อก่อนพ่อเล่นในวงเราครับ
เออพอเราโตไปก็เล่นในวงนมเออคือมัน
เออ เออแล้วคุณพ่อมันมีอยู่ในวงสังสรรค์
คุณพ่อก็เป็นวงสังสรรค์บันเทิงเล่นกีตาร์ดัง
เออ
ครับ
นั้นพอมีลูกชายบอกแหมอยากสืบทอดเจตนารมณ์ไปซื้อกีตาร์ตัวแรก ตอนนั้นคุณสี่ขวบคุณจำได้ไหมความรู้สึกตอนนั้นพอได้กีตาร์มาแล้วเป็นไง
ขี้เกียจเล่นครับ
เล่นไม่เป็นมันยากใช่ไหม
เออ
ครับผม
มันดูยากเพราะว่ามันต้องจับคอร์ด
ใช่ครับ
เพลงแรกที่เล่นเพลงอะไรจำได้ไหมคะ
เพลงซมซานครับ
เกิดมาไม่เคยเจอใช่ป่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เล่นให้ฟังหน่อย
เพลงสมซานก็คนละแนวกับบลูเลยนะ
ชอบมาก ลองได้ไหมลองนิดนึงนะ
เออเออไหนลองสิ
ชอบมากสงสารเนี่ย
แล้วหนึ่งนะครับ
เพราะจังเลย
ยัง
อ๋อยังสามสี่ เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้
เออ
พูดเลยครับ
เล่นเลย
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ และฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคื
โอ
นใช้ได้มะ
้ อันนี้วงวงนมอันนี้คือเป็นวงอะไรดี
นี่วงนมเหมือนกัน
อ๋อผ่านวง
โตมากับวงนมนี่แหละคือมันเป็นเพลงที่ร้องสนุกสนานเวลาที่เราจอยกับเพื่อนๆถูกป่ะแล้วคอร์ดมันง่ายมันวนเพลงเนี้ย
เออ เออ
ครับ
ใช่ป่ะถูกไหม
เราเริ่มสนุกหรือยังล่ะ
อ่า
พอเริ่มเล่นเพลงสมซานได้แล้วเพลงอื่นๆเริ่มสนุกหรือยังคะที่จะหัดเพลงอื่นๆเออ
เริ่มครับ ก็อยากแกะเพลงอื่นแต่แกะไม่เป็นครับ
อ้าวแล้วทำยังไงอะแกไม่เป็นแล้วทำ
เออ
พ่อสอนครับ
ยังไง
คุณพ่อคุณพ่อถ่ายทอดให้แต่รู้มาว่าตอนแรกที่เริ่มอ่ะอย่างเพลงสมซานก็เป็นเหมือนป๊อปเป็นเหมือนร็อกนิดๆเด็กทั่วไปเวลาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเขาต้องเพลงร็อก
อ๋อคุณพ่อสอนมีคุณพ่อเป็น เออ
คุณเคยเล่นเพลงร็อกมาก่อนไหม
เคยครับ
แล้วทำไมอยู่ดีแบบอยากเปลี่ยนมาเป็นบลู
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะว่า
ชอบครับ
แล้วไปได้ยินเพลงบลูครั้งแรกที่ไหน
เอางี้
เออจากซานทาน่าครับ
วงซานตาน่าเพลงอะไรเพลงอะไร
ตาหน้า
เพลงยูโรป้าครับ
จำได้ไหม
ยูโรปาประมาณไหนประมาณไหน
ว่ามันชอบชอบยังไงชอบจังหวะนี้ยังไงไปถามคุณพ่อแบบว่านี่เพลงอะไร
ครับถามครับ
เออถามแล้วคุณพ่อบอกว่า
บอกว่า มันเป็นแนวออกบลูนิดนึงครับ
อ่า
อืมแสดงว่าระหว่างเพลงร็อกกับเพลงบลูเวลาคุณฟังแล้วคุณได้ความรู้สึกที่ต่างกันใช่ไหม
ครับผม
เออรู้สึกต่างกันยังไงทำไมถึงได้ไกลจะเปลี่ยนจากร็อกแล้วมาประทับใจบลูได้
ก็ ร็อกมันไม่ค่อยมีเรื่องของลูกเล่นอะไรมากมาย
อ๋อ
ลูกเอื้อนลูกเล่นลูกพลิ้มอะไรเงี้ยใช่
ครับผม
เออแล้วในบลูมี
ไหม อ่า
โดมันในบูมันมีเยอะครับผมเรื่อง
หรอเช่นเช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นอ่ะไหนลอง
เช่น
ลอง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 
sample ซิ
เอ่อ
ลองลอง
sample หน่อยนึง
จะเป็นแบบ
นี่
อ่า
นี่ลูกเล่นในบลูที่ทำให้คุณสนใจ
มันเหมือนลูกเอื้อน
มันมันเหมือนมันเหมือนมันมีอารมณ์อยู่ในนั้นมากกว่า
เนาะ มันเออ
ครับผม
มันเหมือนมีความ เอื้อนเอ่ยออดอ้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ
คือจริงๆมันก็มันก็เพลงแต่ละแนวมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวร็อกก็สนุกบลูก็มีความแบบว่าสวยงามของเขา
แต่นี่ลายเซ็นไม่ใช่นักไม่ใช่ศิลปินวงบลูนี่ฮะลายเซ็นใครคะเนี่ยกีตาร์คุณ
อันนี้ลายเซ็นพี่ยอดบอดี้สแลมครับ
พี่ยอด
อุ้ย
บอดี้สแลม
นี่คือกีตาร์ของเขาเหรอ
กีตาร์ผมเองครับ
กีตาร์หนูอ๋อไปให้พี่เขาเซ็นแสดงว่ามีไอดอลของตัว
เอาไปให้พี่เขาเซ็น อ๋อไอดอลเลยใช่ไหม
ครับผม
ไอดอลเลยไอดอลเลยโชว์สักนิดนึงได้ไหมสมมติว่าคุณเคยเล่นร็อกนี่
เอง
ครับผม
ทราบมาว่าคุณเตรียมเพลงร็อกมาโชว์ด้วย
เออเนาะ
ครับ
เอาแบบ นี
นี่่เอาเอาเพลงที่แบบฟังแล้วมันสุดๆเลยจัดมาให้หน่อยอยากรู้ว่าตอนน้องจุงเล่นร็อกนั้นเป็นอย่างไรนะ
จัดไหมจัดไหม
จัดนะอ่าโอเคเพลงอะไรครับประกาศหน่อย
จัดมา
เพลงชื่อ
Psychosocial ของ Slipknot ครับ
Slipknot ตอนนี้เอฟเฟกต์พร้อม
Psychosocial ของ Slipknot
กีตาร์พร้อม ขาร็อก พร้อมไหมฮะ
พร้อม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 
เข่าพร้อมพร้อมโดดไหมฮะ
ใช่ใช่
จัดไป
พักแป๊บหนึ่งครับตั้งใจครับ
อ่า
อ้าว โอเคไม่เป็นไรเบรกไปเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราเข้า
ได้